ผักอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ สวยงามอลังการมากๆเลยนะคะ อันนี้เราเรียกว่าผักเป็ดฮาวายนะคะ หรือว่าผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้แนนมีจำหน่ายที่สวนชุดละ ห้าสิบ บาท สวยมากนะคะ รวมถึงตัวนี้ทุกคนอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ น้องสวยมากดูทุกคน อันนี้คือผักแพรวนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครปลูกในกะละมังนะที่เห็นนี้คือ สวยมากเดี๋ยวยกกล้องให้ดูนะคะ ปลูกในกะละมังสวยงามอลังการมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแนนจะมาตัดยอดเขาไปชำนะ แต่ถ้าใครอยากได้กิ่งพันธุ์สามารถมายกได้ที่สวนนะคะสวนของแนนเปิดวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็คือมีต้นกล้านะคะ มีต้นกล้าก็ ถือว่าหลากหลายนะทุกคน แต่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสลัดที่แนนปลูกลงใน กระถางนะคะ ปลูกในกระถางแบบนี้ก็ได้กินนะกระถางหกนิ้วนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มของตัวนี้ที่แนนกำลังจัดส่งอยู่นะคะ ก็คือตัวที่เป็น เอ่อไดโนเคลในกระถางหกนิ้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือไดโนเคลในกระถางหกนิ้วเนาะตัวนี้นะคะ สวยๆเลย น้องกำลังสวยดังนั้นใครที่อยากได้ทักมาเลยนะคะ แนนขายต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็สามกระถางแนนขายสองร้อยนะคะ ค่าจัดส่งเก้าสิบบาท รวมสามกระถางสองร้อยเก้าสิบนะคะ ใครที่อยากได้ทักมาเลยเนาะทุกคน ส่วนอีกไซส์หนึ่งนะคะ ที่แนนจำหน่ายในสวนนะคะ ก็คือไซส์นี้ อันนี้เป็นไซส์กระถางสิบนิ้วนะคะ เป็นต้นพร้อมเก็บนะสำหรับไดโนเคลนะคะ ต้นใหญ่ในกระถางสิบนิ้ว แนนขายต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ากระ ค่าจัดส่งสองกระถางนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาท รวมสองกระถางสี่ร้อยสามสิบนะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาได้เลยนะคะ สวยงามอลังการมากนะทุกคนเนี่ยค่ะ สั่งมาได้เลยนะคะ ในกลุ่มนี้จะเป็นผักสวนครัวนะคะ ที่แนนปลูกในน้ำนะ อันนี้เป็นกระเพราในน้ำนะคะ ทุกคน ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวแนนมาจัดการนะคะ แนนมาจัดการเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ หอมแบ่งนะคะ เดี๋ยวแนนจะย้ายน้องไปปลูกแล้วนะคะสำหรับหอมแบ่งแนนทำให้เขางอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับกลุ่มของหอมแบ่งนะคะ ปลูกง่ายมากนะคะ แต่ถ้าเป็นหอมหน้าฝน ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะทุกคนสำหรับ หัวพันธุ์นะคะ หรือต้นพันธุ์นะคะแล้วก็จะมีต้นกล้าของ อันนี้น่าจะเป็นเรดบัตตาเวียนะคะ ต้นกล้าของสลัดนะคะก็จะมีร่องรอยของ หอยนะคะ มากินผักของแนนบ้างนะก็จะมีเรดบัตตาเวีย แล้วก็เป็นกรีนคอสนะคะ เริ่มโตแล้วเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโตที่ปลูกลงในกระถางหกนิ้วแล้วนะคะ ทุกคนสวยงามมากมาย มีหลากหลายนะคะ ถ้าใครอยากได้อย่าลืมนะคะ ทักเข้ามาในข้อความเพจได้เลยแนนมีจัดส่งนะคะ ช่วงนี้ต้นเคลจะมีเฉพาะไดโนเคลที่จัดส่งได้เนาะใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนอย่าลืมเข้ามากดไลค์นะคะ แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยเนาะ นี่อันนี้เป็นหอมนะคะ ที่แนนปลูกลงในตะกร้าเข่งนะคะ เป็นหอมดอกนะคะ เป็นหอมดอก แนนทำความสะอาดเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มสวยแล้วรอดูนะคะ ว่าเขาจะออกดอกให้แนนไหมนะคะ อันนี้เป็นการทดลองปลูกสำหรับต้นพันธุ์ของหอมดอกนะคะ หอมกินดอกต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลย แล้วก็หัวใหญ่มาก สำหรับหอมดอกนะคะแนนก็เลยต้องปลูกน้องลงในตะกร้าเข่งเพื่อให้เกิดการระบายน้ำที่ดีน้องจะได้ไม่เน่านะคะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้แนนจะเอาขี้ไก่มาโรยให้น้องนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูจนจบคลิปเนาะแนนปลูกหลากหลายมากเลย ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ